สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูแพรเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแพรก็มีเทคนิคการเก็บเด็กมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูท่าที่เราจะใช้ไปประกอบเพลงเก็บเด็กกันเลยดีกว่าค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ให้เอามือจับไปที่หัว จากนั้นจับไปที่ไหล่ จากนั้นจับไปที่เอว และจากนั้น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปรบมือค่ะ ขออีกรอบนึงนะคะ หัว ไหล่ เอว หนึ่ง สอง สาม ปรบ อีกรอบนึงนะคะ หัว ไหล่ เอว หนึ่ง สอง สาม ปรบ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะสำหรับท่าในวันนี้ จากนั้นนะคะ คุณครูแพรจะเอาท่าจับหัวจับไหล่จับเอว หนึ่ง สอง สาม ปรบมือเนี่ยไปใส่กับทำนองเพลง ซึ่งเพลงที่คุณครูแพรจะนำมาประกอบกับท่าทางในวันนี้ นั่นก็คือเพลงความเกรงใจค่ะ เพลงนี้นะคะ คุณครูแพรมักจะเอาไปใช้กับเด็กๆในห้องเรียนของคุณครูแพรบ่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี ตรองดูสิทุกคนก็มีหัวใจ เกิดเป็นคนถ้าหากไม่เกรงใจใคร คนนั้นไซไร้คุณธรรมประจำตน แบบนี้เป็นต้นนะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูแพรก็จะให้เด็กๆลองทำท่าแบบไม่มีเสียงเพลงดูซิ เดี๋ยวเรามาลองทำท่าแบบไม่มีเสียงเพลงกันเลยดีกว่า เย้ เก่งมากเลยค่ะ นอกเหนือจากเพลงความเกรงใจนี้นะคะ คุณครูสามารถนำท่านี้นะคะ ไปประกอบกับเพลงอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าท่าหัวไหล่เอวเนี่ยเป็นท่าที่เบสิกแล้วก็เป็นท่าที่ง่ายสำหรับเด็กปฐมวัยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ลองไปหาเพลงหรือว่าคำคล้องจองอะไรก็ได้ ที่มีจังหวะตรงกับท่าหัวไหล่เอว หนึ่ง สอง สาม ปรบแบบนี้นำไปใช้กับเด็กๆในห้องของคุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว คลิปวิดีโอหน้านะคะ คุณครูแพรจะมาแบ่งปันเทคนิคการเก็บเด็กแบบไหนเนี่ย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe คุณครูแพรด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย